อีซูซุ ดีแมคซ์ รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งและความทนทาน พร้อมสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมจากเครื่องยนต์ดีเซลที่มีประสิทธิภาพ รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและความปลอดภัยโดยยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับทั้งผู้ประกอบการและผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งในชีวิตประจำวันและงานหนัก ดีไซน์ภายนอกของรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและมีความสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่รวมไฟวิ่งกลางวันในตัว พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวและช่วยลดแรงต้านลม เส้นสายด้านข้างยังคงมีความบึกบึน พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้งานบนเส้นทางขรุขระได้ดี ส่วนท้ายของรถติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และประตูท้ายที่เปิดได้เบา พร้อมกลไกช่วยยกเพื่อลดแรงในการเปิดปิด ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในมีคุณภาพดีขึ้นและสัมผัสนุ่ม เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิมและเหมาะกับการขับขี่ทางไกล แผงหน้าปัดได้รับการจัดวางให้ใช้งานง่ายและสบายตา หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงด้วยการเพิ่มวัสดุซับเสียงและฉนวนกันความร้อนภายในห้องโดยสาร เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของ D-Max โดยทั้งสองเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนใหม่ให้กำลังและแรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ ทำให้มีพละกำลังในการบรรทุกและลากจูงที่ยอดเยี่ยม เทอร์โบชาร์เจอร์รุ่นใหม่และระบบหัวฉีดน้ำมันที่แม่นยำช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยมลพิษลดลง ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีดและอัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและเหมาะกับทุกการขับขี่ ช่วงล่างของ D-Max ถูกออกแบบให้รองรับได้ทั้งการใช้งานบนถนนและเส้นทางทุรกันดาร รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการลงทางลาดชันและโหมดขับเคลื่อนแบบ Low Range เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางชันหรือโคลน พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำและควบคุมได้มั่นใจ ระบบเบรกแบบดิสระบายความร้อนทั้งหน้าและหลังให้ประสิทธิภาพการหยุดที่ยอดเยี่ยม พร้อมระบบ ABS และ EBD ที่ช่วยให้รถหยุดได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพถนนลื่น ในด้านความปลอดภัยอีซูซุได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่หลายระบบ เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา โครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเพื่อปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดการชน พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่ง เทคโนโลยีการเชื่อมต่อในรุ่นใหม่นี้มีความล้ำสมัยมากขึ้น ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น พร้อมรองรับคำสั่งเสียงระบบ telematics ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถจากระยะไกล เช่นระดับน้ำมันสภาพเครื่องยนต์และตารางบำรุงรักษาสำหรับผู้ประกอบการระบบนี้ยังช่วยติดตามตำแหน่งรถ รายงานการใช้น้ำมันและพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานได้แบบเรียลไทม์ รุ่นย่อยของ D-Max ปี 2026 ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นความทนทานและความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นเบาะหนังแท้หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเสียงพรีเมียม และอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันผู้ใช้สามารถเลือกอุปกรณ์เสริมได้ตามความต้องการ เช่น roll bar ฝาครอบกระบะหรือปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์ในกระบะท้าย สมรรถนะด้านความประหยัดน้ำมันของ D-Max ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากการปรับปรุงระบบจ่ายน้ำมันและระบบเทอร์โบ รวมถึงเกียร์ที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถลดการใช้เชื้อเพลิงได้โดยไม่ลดกำลังเครื่องยนต์ ระบบบำบัดไอเสียใหม่ช่วยให้ผ่านมาตรฐานมลพิษระดับโลก อีซูซุยังทดลองระบบ Mild Hybrid บางรุ่นเพื่อช่วยลดการใช้พลังงานในเมืองและระหว่างจอดนิ่ง ด้านการบำรุงรักษาอีซูซุยังคงเป็นผู้นำด้วยการออกแบบให้เครื่องยนต์และระบบต่างๆเข้าถึงได้ง่ายช่วยลดเวลาในการซ่อมและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศและมีอะไหล่รองรับครบถ้วน ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในความพร้อมใช้งานของรถทุกเวลา D-Max ปี 2026 ยังคงความสามารถในการบรรทุกและลากจูงที่ยอดเยี่ยม รุ่นงานหนักสามารถบรรทุกได้หลายตันพร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง กระบะท้ายติดตั้งจุดยึดสัมภาระที่แข็งแรงและปลั๊กไฟเสริมสำหรับเครื่องมือช่าง เหมาะทั้งสำหรับงานก่อสร้างและกิจกรรมกลางแจ้ง สำหรับสายลุย D-Max ยังคงโดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทาง มุมไต่และมุมจากที่มากขึ้นช่วยให้ข้ามสิ่งกีดขวางได้ดี ระบบกันสะเทือนที่ยืดหยุ่นช่วยซับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม ผู้ใช้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น สน็อกเกิลกันชนเหล็กหรือแร็กหลังคาเพื่อเพิ่มความพร้อมในการเดินทางไกลหรือผจญภัยนอกถนน อีซูซุ ดีแมคซ์ ปี 2026 คือการพัฒนาที่ต่อยอดจากจุดแข็งเดิมให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งในด้านความแข็งแรงประสิทธิภาพความปลอดภัยและความสะดวกสบายเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเพื่อการทำงานหรือการเดินทางส่วนตัว โดยชื่อเสียงด้านความทนทานและความคุ้มค่า D-Max ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง